สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ กับเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่ฮ่องกง
สวัสดีค่ะ ก็มีประเด็นน่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ จากเกมนี้
ใช่ครับ เรามีพวกรายงานผลบทวิเคราะห์อะไรพวกนี้อยู่พอสมควร ก็อยากจะมาเจาะลึกกัน โดยเฉพาะเรื่องฟอร์มดาวรุ่งคนหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเลย กับภาพรวมทีมตอนนี้ด้วย
ค่ะ เกมนั้นแมนยูชนะไป 3-1 นะคะ ชนะทีมชาติฮ่องกง แต่สกอร์อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุด มีรายละเอียดที่น่าคุยกันมากกว่านั้น
ครับผม อย่างตอนเริ่มเกมเนี่ย แฟนๆ อาจจะมีเสียวๆ นิดหน่อย นาทีที่ 19 ฮ่องกงนำก่อนเลย
ใช่ค่ะ จากความผิดพลาดของทอมฮีตันผู้รักษาประตูออกมาแล้วแบบจังหวะไม่ดี จูนินโญ่ก็ยิงเข้าไปเลย
อือหือ จังหวะนั้น แต่หลังจากนั้นทีมก็ค่อยๆ กลับมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็พยายามตั้งเกมกัน แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ เนี่ย มาจากดาวรุ่งชื่อโอบีอายุ 17 เอง ยิงตีเสมอให้ทีมได้
โอบีคนนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะ เหมือนจะเป็นดาวเด่นเกมนี้เลย นาที 81 ก็มายิงอีกลูก พลิกนำ 2-1 ออกไปดูข้อมูลที่สื่อเขาวิเคราะห์กันเนี่ย เหมือนมีอะไรมากกว่านั้นอีกเกี่ยวกับโอบิคนนี้
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องจบสกอร์ สื่อหลายเจ้าพูดถึงเรื่องพลังงานการวิ่งที่แบบวิ่งไม่มีหมดเลยช่วยทีมตลอด
อ๋อเรื่องความฟิตการวิ่งนี่เอง เห็นเหมือนกันครับ แล้วก็มีเรื่องการจ่ายบอลด้วยใช่ไหมครับ ที่ดูแบบฉลาดฉลาดหน่อย คุมจังหวะเกมได้ดี
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงทักษะตรงนั้นด้วยการจ่ายบอล การคุมจังหวะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าแมนยูอาจจะขาดไปในแดนกลางจากฤดูกาลที่แล้ว
อืม ก็น่าสนใจนะครับ แต่ ฟอร์มดีนัดเดียวในเกมอุ่นเครื่องด้วย คู่แข่งก็อาจจะยังไม่ได้แข่งมาก มันบอกอะไรเราได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแน่นอนว่ามันเร็วไปที่จะตัดสินอะไรมากนัก นี่เพิ่งเกมแรก ๆ อุ่นเครื่อง แล้วก็คู่แข่งก็ระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสไตล์การเล่นที่เขาแสดงออกมานะคะ สื่ออังกฤษบางเจ้าวิเคราะห์ไปถึงขั้นว่า การเคลื่อนที่แบบนี้ การคุมจังหวะแบบนี้แหละ คืออาจจะเป็นคำตอบที่เอริกเทนฮากกำลังมองหาอยู่
โอ้ คือมองไม่ถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วแมนยูก็มีปัญหาเรื่องการสร้างเกมจากแดนกลางอยู่พอสมควรเลย
โอ้โหสื่ออังกฤษนี่ก็ดูจะตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ ชื่นชมกันเยอะเลยแบบว่า อาจจะเป็นคนที่ทีมตามหาอยู่จริง ๆ อะไรแบบนี้ มันจะไม่การกดดันเด็กเกินไปเหรอครับ อายุเพิ่ง 17 เอง
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ คือความคาดหวังสูงมันก็มาพร้อมแรงกดดันอยู่แล้ว อันนี้ต้องยอมรับ ข้อมูลบางส่วนก็ต้องข้อสังเกตเหมือนกันว่า ต้องรอดูก่อน ต้องดูยาวๆว่าจะยืนระยะได้ไหม จะปรับตัวได้หรือเปล่าเวลาเจอเกมที่เข้มข้นกว่านี้
ครับผม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ นะคะ ว่าฟอร์มวันนั้นเนี่ยมันจุดประกายความหวังขึ้นมาจริง ๆ โดยเฉพาะถ้าเรามองย้อนไปฤดูกาลก่อนที่มันค่อนข้างน่าผิดหวัง
จริงครับ จบอันดับ 15 นี่คือ แฟนๆ น่าจะเซ็งกันมาก บรรยากาศมันดูซึมๆ ไปเลยนะ
ใช่ค่ะ พอมีอะไรแบบนี้เข้ามา เห็นดาวรุ่งทำได้ดี มันก็เหมือนเป็นสัญญาณบวกที่แฟนบอลรอคอยอยู่
เหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆ เนาะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ฟอร์มของโอบีเป็นความหวังท่ามกลางเรื่องอื่น ๆ ที่ยังดูไม่แน่นอนของทีม อย่างข่าวที่ว่าสนใจมาเตอุสคุนยาที่ค่าตัวก็คงไม่ถูก
อ๋อ มีข่าวคุณย่าด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับทีมที่ซาอุอีก
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ชี้ว่าสโมสรอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงกำลังหาทิศทางใหม่
สรุปก็คือชัยชนะนัดนี้อาจจะเป็นแค่อุ่นเครื่องธรรมดา แต่เรื่องใหญ่จริง ๆ คือฟอร์มของ OB นี่แหละที่น่าจับตามาก เป็นเรื่องดีๆ หลังจากฤดูกาลที่ยากลำบาก
ๆ ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือตรงนั้น แล้วจากฟอร์มที่เห็นเนี่ย มันก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ แล้วแนวทางการสร้างทีมระยะยาวของสโมสรจะเป็นยังไงต่อไป
อืม คิดต่อยังไงครับ
ก็คือว่าสโมสรจะหันมาให้ความสำคัญกับการปั้นเด็กจากอะคาเดมี่แบบจริงจังมากขึ้นไหม หรือว่าจะยังเน้นไปที่การทุ่มเงินซื้อสตาร์ดังเข้ามาเหมือนเดิม หรือแม้แต่การรั้งผู้เล่นสำคัญอย่างบรูโน่ไว้ให้ได้ แบบไหนมันคือคำตอบที่ยั่งยืนที่สุด ที่แฟนๆแมนยูเขารอคอยความสำเร็จอยู่นะคะ
อ๋อ เป็นคำถามที่น่าสนใจเลยครับ ว่าจะเน้นปั้นเด็ก หรือทุ่มซื้อ หรือรั้งตัวหลักไว้ ทางไหนคือทางที่ใช่สำหรับแมนยูในระยะยาว